สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROPศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันผมก็จะมีในส่วนของ ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการตลอดจน เนื้อหาสาระ นะครับที่เป็นสรุป แล้วก็แนวข้อสอบในการสอบตำแหน่ง ต่างๆมาพูดคุยให้กับน้องๆทุกคนนะครับได้รับชมรับฟังกัน สำหรับเรื่องที่ผมจะนำมาพูดคุยในวันนี้ก็จะเป็นการ เจาะข้อสอบนะครับในประเด็นของโครงการด้านการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับนั่นก็คือโครงการพัฒนาและก็เสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นโครงการ ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนะครับซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ออกข้อสอบนะครับในตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนโดยเฉพาะตำแหน่งปลัดอำเภอนะครับเพราะว่า มันมีหลายภารกิจที่ปลัดอำเภอจะต้องเข้าไป มีส่วนในการ ขับเคลื่อนด้วยนะครับก็สำหรับ ใน รายละเอียดเนื้อหาจะเรื่องนี้นะครับก็ได้เอามาจากในส่วนของคู่มือเตรียมสอบปลัดอำเภอสองห้าหกสี่เล่มที่สองนะครับแล้วก็ในเรื่องเดียวกันนี้ก็ยังนอกจากอยู่ในคู่มือการสอบปลัดอำเภอเล่มที่สองแล้วนะครับก็ยังอยู่ในส่วนของ คู่มือการสอบในตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนด้วยนะครับเรามาดูกันในส่วนของคำถามข้อที่หนึ่งนะครับรัฐบาลมอบหมายให้หน่วยงานใดร่วมกันจัดทำคู่มือและแนวทางหลักเกณฑ์ต่างๆในการพิจารณาหรือดำเนินโครงการด้านการฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่น ตามบัญชีแนบท้ายพระราชกำหนดกู้เงินรอบที่สองนะครับรัฐ มอบให้กับหน่วยงานใดบ้างนะครับจัดทำคู่มือ หลักเกณฑ์ในการดำเนินโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ท้องถิ่นนะครับ คำตอบก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาประเทศนั่นก็คือสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม แห่งชาตินะครับหน่วยงานนี้ก็เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางแผนการพัฒนาต่างๆ ต่อไปนะครับ เมื่อเรามีการวางแผนแล้วสิ่งที่เราจะต้องใช้ต่อไปก็คือใช้งบประมาณเพราะฉะนั้นก็สำนักงบประมาณเข้ามานะครับแล้วนะครับเราวางแผนเสร็จเรากำหนดงบประมาณเสร็จต่อไปก็คือเราจะต้องกำหนดหน่วยงานที่ รู้ข้อมูลในพื้นที่ ที่เป็นอย่างดีเพื่อลงไปดำเนินการในระดับพื้นที่นั่นก็คือในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะว่ามีหน่วยงาน ลึกลงไปถึงในหมู่บ้าน ต่อไปก็ห้าสิบห้า กรอบวงเงินงบประมาณตามโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากมีวงเงินจำนวนเท่าไหร่ กรอบวงเงินงบประมาณนะครับโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของ เศรษฐกิจฐานรากนะมีวงเงินทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ ต่อไป การดำเนินงานโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มนะครับตอบแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มได้แก่พัฒนาสินค้าท่องเที่ยวและ บริการนะครับและการค้าเช่นโอท็อป ท่องเที่ยวชุมชนในประเทศการค้าปลีกนะครับหน่วยงานที่ก็ท่องเที่ยวว่าไปนะครับพัฒนาชุมชนว่าไปสองยกระดับประสิทธิภาพและสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการเกษตรนะครับเช่นเกษตรปลอดภัยนะครับเกษตรอินทรีย์ smart farming เป็นต้นนะครับก็ กระทรวง เกษตรนะครับก็ว่าไปส่งเสริมและพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานนะครับเช่นอบรมอาชีพระยะสั้นอบรมยกระดับทักษะฝีมือเป็นต้นนะครับกระทรวงแรงงานก็ ว่าไปนะครับพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับฟื้นฟูการฟื้นตัวและพัฒนากิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจของชุมชนนะครับเช่นถนนในหมู่บ้านแล้วก็แหล่งน้ำขนาดเล็กนะครับในส่วนนี้ก็ โดยเน้นหลักไปที่ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่สามารถขอรับการจัดสรรงบประมาณตรงนี้ได้ ห้าสิบเจ็ดนะครับจุดเน้นในการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากคือ อะไรนะครับตอบจุดเน้นก็ต้องมาจากความต้องการของพื้นที่ นะครับมาจากความต้องการของพื้นที่ก็คือ หน่วยงานที่อยู่ในระดับพื้นที่ได้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไปดำเนินการหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่มานะครับมาผ่านการประชุมประชาคมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ดำเนินการผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับอันเนี้ยนะครับเป็นเป็นตัวที่สำคัญนะครับเพราะว่า ในส่วนของระเบียบว่าด้วยการจัดทำและประสานแผนของ ในระดับ พื้นที่ในระดับ อำเภอก็เหมือนกันนะครับมีการกำหนดให้มีการจัดทำประชาคมนะครับหน่วยงานต่างๆเดี๋ยวนี้นะครับถ้าเกิดจะเอางบประมาณลงไปในระดับท้องถิ่นระดับ ชาวบ้านระดับหมู่บ้านตำบลเนี่ยมันก็จะต้องผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยผ่านกระบวนการประชาคมนะครับต่อไปต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับถ้าเขาบอกว่าโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยต้องดำเนินการให้เสร็จในเดือนใดคำตอบก็คือต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไปนะครับ เป้าหมายในการ เสนอโครงการตามโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากมีหน่วยงานใดบ้างตอบหน่วยงานรัฐในจังหวัดนะครับสององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามภาคประชาสังคมหรือเครือข่ายภาคประชาชนสี่ภาคเอกชนห้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือกลุ่มกิจกรรมหกนะครับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุ แล้วก็โดยต้องเสนอผ่านหน่วยงานของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อ่าอันนี้ก็เป็นหน่วยงานของรัฐนะครับที่เป็นหน่วยงานที่สามารถที่จะเสนอได้ก็มีทั้งในส่วนของหน่วยงานของภาครัฐหน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานภาคประชาชนนะครับรวมไปถึงหน่วยงานภาคเอกชนด้วยเพราะฉะนั้นเรามากรุ๊ปกรุ๊ปกันนะครับก็คืออ่าในส่วนของหน่วยงานภาครัฐ นี่หนึ่งกรุ๊ป สอง ภาคท้องถิ่น สามภาคเอกชน แล้วก็ในส่วนของ ภาค อันนี้เขาเรียกว่าภาคประชาสังคมนะครับ ก็คือภาคของชาวบ้านนั่นเองนะครับก็จะเป็น ในส่วนของสี่กลุ่มด้วยกันที่สามารถเสนอได้ตัวที่น่าสนใจก็คือภาคเอกชนนะครับภาคเอกชนไม่น่าเชื่อว่าจะมาเสนอนะครับโครงการในส่วนของ ได้รับการจัดสรรงบประมาณนะครับตามโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานราก ด้วยนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปเจอในข้อสอบเนี่ยก็ถามว่าหน่วยงานใดต่อไปนี้นะครับไม่ใช่หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานเป้าหมายในการเสนอโครงการตามโครงการพัฒนา และเสริมสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากถ้าเกิดเราไม่ไม่จำไม่ละเอียดนะครับเราไปถึงเห็นภาคเอกชนเนี่ยเออภาคเอกชนมันไม่น่าใช่โครงการที่จะเสนอโครงการเพื่อขอรับการงบประมาณ การสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐ ข้อข้อเท็จจริงก็คือมีอยู่ด้วยนะครับ ห้าสิบเก้าคณะอำนวยการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันมีใครเป็นประธาน คณะ อำนวยการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนะครับมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ หกสิบ คณะอำนวยการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนะครับมีใครเป็นคณะกรรมการบ้าง ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วนะครับคนที่เป็นกรรมการก็คือรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีทุกคนนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณและก็เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับก็จะมีในส่วนของ คณะกรรมการนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดห้า ห้าท่านด้วยกันนะครับมีรองนายกหนึ่ง อ่าไม่ใช่มีอยู่ห้าท่านมีอยู่ห้ากลุ่มนะครับมีรองนายกนะครับทุกคนมีรัฐมนตรีทุกคนมีปลัดกระทรวงมหาดไทยทุกคน อ่าปลัดกระทรวงมหาดไทยนี่มีอยู่คนเดียวนะครับ มีผู้อำนวยการสำนักงบแล้วก็มีเลขาธิการ สภาพัฒน์นะครับ ต่อไปหกสิบเอ็ดคณะอำนวยการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันเนี่ยมีใครเป็นเลขานุการ เลขานุการนะครับก็มันก็เหมือนกับไอ้ กลุ่ม นะครับ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลักกันจริงๆนะครับขับเคลื่อนหลักกันจริงๆก็เลขาธิการสภาพัฒน์นะครับก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับไอ้ความเหมาะสมกับโครงการนะครับที่จะลงไปว่ามันจะไปช่วยในการขับเคลื่อนการพัฒนา หรือไม่อย่างไรนะครับในส่วนของ ดูแลเรื่องงบประมาณก็เป็นฝ่ายเลขาในเรื่องงบประมาณก็สำนักงบไปนะครับเป็นฝ่ายเลขาในเรื่องของการ ดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นการไป รับการเสนอโครงการนะครับหรือการไป ดำเนินโครงการตลอดจนการติดตามประเมินผลก็จะเป็นในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่มีราชการส่วนภูมิภาคในระดับ จังหวัดอำเภอนะครับคอยดูแลอยู่ ต่อไปนะครับคณะอำนวยการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันมีอำนาจหน้าที่อะไรบ้างก็กำกับติดตามเร่งรัดช่วยเหลือเยียวยาและขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่โดยเริ่มจากปัญหาที่เป็นความเดือดร้อนเร่งด่วนเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมและรวดเร็ว คณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันจังหวัดมีใครเป็นประธานก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเป็นประธาน แล้วก็มีองค์ประกอบใครบ้างก็มีรองผู้ว่าทุกคนนะครับมีผู้บังคับการตำรวจ ภูธร จังหวัดนะครับ มีรองผอรมนจังหวัดนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าที่เขาเรียกหรือเขาเรียกตัวเองก็ไม่ทราบนะครับว่ารองผู้ว่าฝ่ายทหารนะครับ ความจริงก็ไม่ใช่รองผู้ว่านะครับเป็นรองผอรมนซึ่งไอ้กอรมนเนี่ยมันก็เป็น เป็นองค์กรนะครับเป็นที่ซ้อนอยู่ในจังหวัดก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ ผู้แทนส่วนราชการนะครับไม่เกินสี่คน ผู้แทนหน่วยงานทหารนะครับไม่เกินหนึ่งคน ผู้แทนรัฐวิสาหกิจนะครับ ไม่เกินหนึ่งคนผู้แทนอบจนะครับไม่เกินหนึ่งคน ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ไม่เกินสองคน ผู้แทนองค์กรเอกชนในจังหวัดก็หนึ่งคน ผู้แทนสถาบันอุดมศึกษาหนึ่งคน ผู้แทนภาคประชาชนหรือประชาสังคมหนึ่งคนปราชญ์ชาวบ้านในจังหวัดหนึ่งคนผู้แทนกตจนะครับคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนะครับก็หนึ่งคน ผู้ทรงคุณวุฒิไม่เกินสามคนแล้วก็มีปลัดจังหวัดมีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับ หกสิบห้าคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันจังหวัดมีใครเป็นประธานนะครับตอบว่า คณะกรรมการขับเคลื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็ ไม่ใช่เป็นประธานนะครับเป็น เลขานุการนะครับก็พิมพ์ผิดนะครับเป็นเลขานุการ มีใครเป็นเลขานุการนะครับก็ตอบว่ามีเลขานุการอยู่สองคนก็คือปลัดจังหวัดกับ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับ หกสิบหกผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันและประชุมครั้งแรกภายในกี่วันตอบสามสิบวัน หกสิบเจ็ดคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันจังหวัดมีอำนาจหน้าที่อะไรบ้างก็ติดตามรับฟังและก็แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในจังหวัด บูรณาการการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ อาจสร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนประสานการปฏิบัติและติดตามประเมินผลการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน รายงานผลการดำเนินการให้กระทรวงมหาดไทยทราบและก็หน้าที่อื่นตามที่นายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบในพื้นที่นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับก็สำหรับคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันก็การดำเนินงานของคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันจังหวัดต้องคำนึงถึงอะไรบ้างตอบคำนึงถึงยุทธศาสตร์ชาติคำนึงถึงแผนพัฒนาจังหวัดและก็กลุ่มจังหวัดคำนึงถึงความเร่งด่วนของปัญหาความต้องการของประชาชนและก็ข้อเสนอแนะของสมาชิกรัฐสภานะครับก็ สำหรับในส่วนของคลิปนี้ผมก็คงจะจบเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับอีกหนึ่ง เรื่องนโยบายสำคัญของรัฐบาลปัจจุบันนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ เห็นว่ามีโอกาสที่จะออกข้อสอบได้สูงมากๆนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังแล้วนะครับก็นำไป เตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการสอบบรรจุเข้ารับราชการแล้วก็ขอให้สอบได้กันทุกคนนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วนะครับอยากจะให้เอาเรื่องอะไรมาพูดคุยกันอีกนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้เตรียมเรื่องมาพูดคุยกันต่อนะครับ แล้วก็หลังดูคลิปนี้จบแล้วนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แก่กันด้วยนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ